สวัสดีครับ ใน ตัวอย่างนี้จะเป็นการ ทดลองนะครับโดยการส่งค่านะครับที่อ่านได้จากตัว 420 นะครับ 420 เนี่ยนะครับส่งค่าทั้ง8 channel นะครับที่อ่านได้ทั้ง8 channel เนี่ยนะครับส่งออกไปที่ ตัว slave นะครับนะฮะนะครับก็คือตัว slave ตัวลูกนะครับส่งค่าออกไป นะครับ มันแล้วก็จะ ส่งผ่านทาง Wi-Fi นะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อกับ แอปพลิเคชัน Blynk ด้วย นะครับ นะ นี้หน้าจอเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของ Wi-Fi อยู่นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ Wi-Fi นะครับถ้ามีการเชื่อมต่อได้ก็จะเป็นตัว สีแดงนะครับถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไร้สายนะครับส่งสัญญาณที่มันเป็น 420 ทั้ง8 channel นะครับนะฮะ8 channel เนี่ย ส่งออกไป นะครับผ่านระบบ Wi-Fi เป็นระบบที่เรียกว่า MQTT นะครับไปให้กับตัว slave หรือตัวลูกนะครับ นะ อันนี้เรามาดู ตัวนี้นะครับดูที่นี่นะครับเราสังเกตเห็นว่าอันนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวแม่หรือ master นะครับอ่านสัญญาณ 420 นะครับแล้วก็จะมีการส่งค่านะครับนะส่งค่า ทาง MQTT เนี่ยนะครับนะทั้ง8 channel ส่งออกไปที่ตัว slave นะครับอันนี้คือโปรแกรมของตัว master นะครับส่วนตัว slave นะครับก็จะรับค่าออกมานะครับ นะรับค่ามาซึ่งตอนนี้ก็คือมีสัญญาณอยู่2 channel มันก็เลยโชว์มา2 channel นะครับซึ่งเราจะสังเกตว่าสัญญาณที่อ่านได้นั้นจะมีค่าเท่ากันนะครับอันนี้กับตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากันตรงกันนะครับ นะเดี๋ยวผมลองปรับนะครับปรับตัว generate นะครับ channel ที่2นะครับ นะให้สัญญาณมีค่าเปลี่ยนไปนะครับ แล้วลองดูนะครับ อันนี้ผมปรับนะครับนะผมปรับออกมานะครับค่าที่อ่านได้จริงๆจากตัว 420 นะครับตัวแม่ นะครับก็จะได้42459นะครับแล้วดูตัวลูกนะครับตัวนั้นก็จะได้ค่าตรงกันเหมือนกันครับคือ2459เหมือนกันนะครับเป็นการรับส่งผ่าน MQTT นะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับการทำงานของตัวโปรแกรมเนี่ย นะครับเรามาดูในส่วนของตัว master ก่อนนะครับ นะในส่วนของ master เนี่ยนะครับก็จะได้มีการเพิ่ม Wi-Fi ลงไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพิ่มค่าโทเค็นต่างๆนะครับ เป็นส่วนของ Wi-Fi นะครับ นะ Wi-Fi ลงไปนะครับ แล้วก็จะมีการ เพิ่มตัว MQTT ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ JSON JSON ตรงนี้เป็นส่วนของการส่งข้อมูลนะครับ จากตัวแม่ผ่าน MQTT แบบระบบ JSON นะครับ อันนี้เป็นโบรกเกอร์ของ MQTT นะครับส่วนนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Wi-Fi ที่ส่งนะครับ Wi-Fi ที่ส่งนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรซึ่งทำการเช็คสถานะของ Wi-Fi ด้วยนะครับนะอันนี้คือส่วนที่เพิ่มเข้าไปนะครับ นะแต่นี้เราไล่มาดูตัว โปรแกรมนะครับ ส่วนอื่นบ้างนะครับ ในส่วนของ Setup นะครับ ในส่วนของตัว Setup เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการ เพิ่มในส่วนนี้ลงไปนะครับนะฮะก็คือให้มีการเรียกใช้ Connect Wi-Fi นะครับนะฮะ Connect Wi-Fi นะครับ ว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตัว เช็ค Wi-Fi ตรงนี้นะครับ ทุกๆ 500 millisec แล้วก็ส่งค่าผ่านระบบ MQTT นะครับ ทุกๆ 2,000 millisec นะครับ ในส่วนนี้นะครับ นะฮะ ในส่วนของตัว loop ก็ ไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับนะฮะไม่ได้แก้ไขอะไร นี้เรามาดูในส่วนของ ฟังก์ชันบ้างนะครับ ฟังก์ชัน อันนี้เป็นฟังก์ชัน ที่เชื่อมต่อนะครับของ MQTT นะครับ ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ก็จะไม่ยอมไปไหนนะครับ reconnect ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นฟังก์ชันส่งนะครับ send MQTT นะครับ นะฮะเราจะเขียนส่งข้อมูลแบบ JSON นะครับ ในรูปแบบของ JSON นะครับนะฮะ ก็คือส่งค่า channel นะครับ นะ channel 1ถึง channel 8นะครับนะครับ ส่งค่า 420 ที่เก็บไว้ใน Data 0 ถึง Data 7 นะครับ นะ Data 0 ถึง Data 7 นะครับ ในรูปแบบของ JSON แล้วก็รวมค่าออกมาเป็นตัวแปรนะครับนะฮะ message นะครับ นะแล้วก็ ส่งค่านะครับ ส่งในชื่อว่าสักนะครับ Data 8 Channel ไปที่ ข้ออันนี้ message คือข้อมูลที่ส่งไปนะครับ ข้อมูลคือตรงนี้นะครับ message ตรงนี้นะครับ ซึ่งเรารวมมาแล้วนะครับ รวมไปตรงไฟล์ JSON ตรงนี้นะครับ นะฮะ อันนี้คือเช็ค Wi-Fi นะครับ อันนี้เช็ค Wi-Fi นี้ นะครับ ก็จะมีการตรวจสอบสถานะนะครับว่า Wi-Fi ใช้งานได้ไหมนะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้เราก็ไปเชื่อมต่อกับ Blynk นะครับ แล้วก็มีการส่งค่าไปที่ MQTT นะครับตัวนี้เป็นตัว เหมือนกับ Connect ติดต่อกับ MQTT นะครับนะฮะมันยังไม่ส่งค่านะครับ เป็นตัว Connect นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นพูดถึงเรื่องของการถ้ามีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เราก็จะ ทำการแสดงสัญลักษณ์รูป Wi-Fi ที่มัน มีเป็นสัญลักษณ์เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับนะทั้ง8 Channel นะครับ ถ้าเราดูที่ ตัว Nextion นะครับ ก็สังเกตว่าเราก็จะมีการ เพิ่มสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับนะฮะ ไปตั้งแต่ Channel 1นะครับ ไล่ไปเรื่อย จน2 3นะครับ ไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งถึง Channel 8นะครับ มันก็จะมีตัวแปร Wi-Fi ตั้งแต่ Wi-Fi 1จนกระทั่งถึง Wi-Fi 8 ตรงนี้ นะครับ นะตรงนี้ นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เราก็จะสั่งให้เป็นรูปสัญลักษณ์ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อไม่ได้คือเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ นะฮะแล้วก็ตัว flag Wi-Fi เนี่ยก็จะเป็นตัวบังคับว่าให้เข้ามาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเข้ามาอีกนะครับ จะเข้ามาอีกก็ต่อเมื่อ มีการเปลี่ยนสถานะนะครับนะฮะจากเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ไม่ได้ ก็คือเปลี่ยนสถานะถึงจะเชื่อมได้นะครับ นะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ นะฮะแต่สังเกตดู serial monitor นะครับ ก็จะ มีการอ่านค่าเนี่ยนะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับนะฮะ MQTT เนี่ยนะครับ เป็นรูปแบบของ JSON นะส่งค่า Channel 1นะครับ Channel 2จนกระทั่งถึง Channel 8 ลงไปนะครับ ส่งค่าออกไปนะครับ ตอนนี้เรามาดูฝั่งของตัว TX ตัวรับบ้างนะครับนะฮะตัวรับนะครับ เราก็ต้องมีการประกาศเป็น Public นะครับนะครับ Pub Sub Client นะครับนะเชื่อมต่อ Wi-Fi เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เชื่อม Blynk นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เชื่อม Blynk นะครับ อันนี้ประกาศ LED ไว้ก็คือให้ LED มันกระพริบ เพื่อจะได้รู้ว่า ถ้าไม่มีไฟก็ให้ LED มันทำงานอยู่ใน loop ตลอดเหมือนกันนะครับ นะฮะอันนี้ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เหมือนกัน อันนี้ก็โปรแกรมเช็ค Wi-Fi แล้วก็มีการ request คืออ่านค่า list จาก MQTT ทุกๆ 2 วินาทีนะครับ แล้วก็สั่งให้ LED กระพริบนะครับ ใน loop ก็ไม่มีอะไรนะครับ เรียกใช้ timer เฉย นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชัน callback นะครับ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ MQTT นะครับ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นการอ่านค่ามาเก็บไว้ในตัวแปร นะครับนะฮะแล้วก็แสดงค่าออกมา ก็จะแสดงค่าตรงนี้นะครับนะตัวแปรตรงนี้นะครับ อ่านค่ามาแสดงที่ serial monitor ด้านล่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะRX ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานนะครับ เป็นการทดสอบการเชื่อมต่อระหว่างตัวแม่ master นะครับนะส่งสัญญาณ 420 นะครับ8 channel 8 channel นะครับ ผ่าน MQTT มาให้กับตัว slave นะครับ หรือว่าตัว RX นั่นเอง